Amarin ทีวี
ทึ่งทั่วโลกมีรูปแบบดำเนินชีวิตที่หลากหลายประเทศจีน ประชากร หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนแหม่เยอะที่สุดในโลกเลยครับ จำนวนนั้นมีคนที่อยู่ตอนเหนือของจีนอยู่ด้วย หนาวตัดขั้วหัวใจความหนาวที่ไม่ปราณีต้องต่อสู้กับความหนาว การล่าสมบัติใต้ทะเลสาบแห่งนี้ ออกเดินทางไปพบกับชาวประมงที่ทะเลสาบฉากันของจีนกันครับ ทะเลสาบฉากันอยู่ที่มณฑลจีหลินครับ พวกเขาอยู่ในอากาศที่หนาวจัดในตอนเช้ามืด ภาพที่เห็นอยู่นี้มีเฉพาะช่วงที่อุณหภูมิลดต่ำสุดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ
คือเรามาจับปลาที่นี่ในฤดูหนาวนะครับ
บนทะเลสาบที่มีน้ำแข็งเกาะปีนี้หน้าหนาวของทะเลสาบฉากันหนาวขึ้นหนาวมากจนมีสถิติผู้ป่วยสูงสุดเลยทีเดียวครับ
ปกติอากาศติดลบประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ
วิธีช่วยลดความหนาวก็คือ ไม่มีอะไรมากครับ ใส่กันไว้หลายๆชั้นก็รอดแล้วล่ะครับ
คือมันหนาวมากครับ ต้องใส่เสื้อหลายๆตัวนะครับ
อ๋อเหรอครับ
วิธีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตาข่ายขนาดใหญ่ที่ต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็แรงงานคนหลายคนด้วยกันครับ
เอาลากเข้ามาลากเข้ามา สองกิโลครับ
อ๋อครับ
สองกิโลครับ
ครับ
ใหญ่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใหญ่มากเลยครับ
อ๋อขอบคุณ
และนี่คือสไตล์จีนแผ่นดินใหญ่เขาล่ะครับ การจับปลาทะเลสาบฉากันจะขาดตาข่ายไม่ได้ครับคุณผู้ชม ความยาวราวสองกิโลกับน้ำหนักเกือบสิบตันน่าเหลือเชื่อใช่ไหมครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ที่จะใส่ตาข่ายไว้ในใต้ทะเลสาบ เพราะขั้นตอนการเจาะรูน้ำแข็งต้องใช้มือล้วนๆล่ะครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับความหนาของก้อนน้ำแข็ง
แปดสิบเซนครับ
รถบรรทุกหลายคันสามารถวิ่งบนนี้ได้เลยนะครับ ความหนาแปดสิบเซนเป็นแค่เบสิกเท่านั้นนะครับ
เจาะน้ำแข็งยากไหมครับ
ยากสิครับคุณแล้วก็เหนื่อยมากด้วยครับเนี่ย
แถมรูที่ต้องเจาะก็มากกว่าที่คิดด้วยนะครับ แล้ววันหนึ่งต้องเจาะกี่รูกันครับเนี่ย
คือหนึ่งทีมนี่ก็ต้องเจาะให้ถึงหกสิบรูครับ
เตรียมการล่วงหน้าเพื่อจับปลาในทะเลสาบขนาดใหญ่ ชาวประมงฉากันเจาะรูน้ำแข็งวันละสามร้อยกว่ารูทุกวันครับแข็งแรงไม่แพ้เด็กหนุ่มเลยครับ การจะให้ตะข่ายขนาดใหญ่เข้าไปได้นั้น จำเป็นต้องใช้รูจำนวนมากครับ ดังนั้นการวางตะข่ายใต้น้ำก็ต้องทดลองอยู่หลายครั้งด้วยกัน ตะข่ายถึงจะเข้าได้ทั้งหมดนะครับ
คือกางตาข่ายแยกออกจากกันครับจากนั้นรวบเข้ามาแล้วเราก็ยกขึ้นนะครับ แค่ขั้นตอนนี้เราใช้เวลาทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงเลยนะครับเนี่ย
สรุปกางตะข่ายในทะเลสาบทางช่องน้ำแข็งทุกช่องจากนั้นก็รอให้พวกปลาเข้ามาติดกับ รวบตะข่ายเข้าหากันแล้วก็ยกขึ้นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เห็นท่าทางแบบนี้แล้วการนอนบนพื้นน้ำแข็งระหว่างที่รอคงเป็นเรื่องปกติครับ นี่คงเป็นวิธีการพักผ่อนของชาวประมงเขาล่ะครับ
นี่ไม่หนาวแล้วครับลุง
พอไม่เป็นไรหรอกครับไม่พวกเรานอนจนชินแล้วครับไม่หนาวแล้วสบายมากขนาดนี้
อ๋อครับครับ
พอได้เวลาเราก็เดินตามพวกเขาไป เอ๊ะนั่นที่อยู่บนพื้นน้ำแข็งก็คือบ้านอย่างนั้นเหรอครับ
สวัสดีครับ
เราก็ลองวัดดูครับเดินตามพวกเขาเข้าไปที่นั่นพอได้เข้ามาด้านในครับ ก็ได้พบกับบ้านที่ใช้ได้ไม่เลวเลยครับนี่คือบ้านนะครับถูกต้องแล้ว อยากรู้จังว่าทำไมถึงมีบ้านบนทะเลสาบแห่งนี้ด้วยครับ
ที่นี่เป็นที่พัก ใช้เฝ้าตาข่ายนะครับ
ถึงจะไม่กว้างมากครับแต่มีห้องครัวอยู่ด้วยแค่นี้ก็มากเพียงพอแล้วนะครับใช้ทานอาหารแล้วก็ใช้พักผ่อนได้ที่นี่ก็คือบ้านในฝันบนทะเลสาบฉากันครับที่พักแบบลากเลื่อนเหมาะกับไลฟ์สไตล์ชาวประมงมีเฉพาะช่วงจับปลาทะเลสาบฉากันเท่านั้นนะครับ เอาละครับตอนนี้พวกเราก็กลับมาที่ทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วทำไมขนาดของรูน้ำแข็งมันถึงไม่เท่ากันล่ะครับเนี่ย
ปลามันจะขึ้นมาทางนี้นะครับ
ตรงนี้เหรอครับ
ครับ ก็เลยต้องเจาะให้มันใหญ่หน่อยครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ต้องมีตัวช่วยอีกอย่างครับเพื่อดึงตะข่ายขึ้นจากใต้น้ำให้ได้ มาครับเพื่อนร่วมงานตัวสำคัญตัวช่วยตั้งแต่ครั้งอดีต เราชาวประมงต้องมีสามอย่างนี้ครับถึงจะจับปลาได้นะครับ
เราใช้ม้าทำงานนะครับ
ครับครับ
ตามแบบวิธีโบราณดั้งเดิมนั่นเลยครับ
อ๋อครับ
ช่วยทุ่นแรงได้มากด้วยครับเราไม่ต้องเหนื่อย
การใช้รอกเป็นความรู้ของบรรพบุรุษครับ นำวิธีเมื่อ สองพัน ปีก่อนมาใช้สามารถเพิ่มและก็ลดจำนวนม้าที่ใช้ในการดึงตะข่ายหนักสิบตันนี้ได้เลยนะครับเนี่ย
ไม่ว่าจะยกตะข่ายหรือหมุนรอกก็ต้องใช้แรงม้านะครับใช้แรงคนอย่างเดียวไม่ไหวเราจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยในการดึงตะข่ายขึ้นมานะครับเราก็ไม่ต้องออกแรงมากด้วย
ในที่สุดก็ได้เวลาเจาะน้ำแข็งดึงตะข่ายขึ้นมาแล้วครับ ชาวประมงมารวมตัวกันตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ช่วงเวลาที่จะเห็นผลจากความพยายามมาถึงแล้วครับ
คือปกติพวกปลาเนี่ยจะไปกระจุกอยู่ตรงส่วนท้ายของตาข่ายครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยถ้าตอนแรกไม่เห็นปลานะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมา
ยังมีอีกคนหนึ่งครับที่รอคอยช่วงเวลานี้อยู่ ผู้ชมจากทั่วสารทิศของจีนครับ
เซี่ยงไฮ้ครับ
สัญญาครับ
ฮาบินจ้า
ฉงชิ่งค่ะ มันหาดูได้ยากนะคะ <laughs> ฉันก็เลยมาที่นี่ค่ะ ว่าจะถ่ายรูปด้วยแล้วก็เที่ยวด้วย
จะมาลองชิมรสชาติปลาทะเลสาบฉากันนะครับ
ภาพที่สามารถดึงดูดสายตาผู้คนได้ การประมงโบราณถูกตั้งให้เป็นมรดกภูมิปัญญาของจีนครับ สมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลสาบน้ำแข็งแห่งนี้กำลังหลั่งไหลออกมาแล้วครับ
ส่วนใหญ่ที่จับได้เป็นปลาฮาวาไปเหลียนนะครับ
ฮาวาไปเหรียญเหรอครับ
ครับ ปลาฮาวาไปเหลียนนี่แล้วก็มีปลาฟั่งโทด้วยนะครับ
เยอะจังนะครับ
ครับ
ปลาที่นี่มีไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยชนิดครับหนึ่งวันจะได้สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบตันถือเป็นสวรรค์ของปลาน้ำจืดเลยนะครับ ผู้คนเชื่อว่าถ้าหากได้กินปลาของทะเลสาบฉากันแล้วจะโชคดีทำให้คนหลั่งไหลกันมาโดยเฉพาะต้นปีครับ
เท่มากๆเลยครับ
มาเห็นในตาแล้วสุดยอดยิ่งกว่าดูในทีวีด้วยซ้ำไปนะครับ
เพราะแบบนี้ครับตลอดหนึ่งเดือนที่ทำการประมงจึงมีคนเข้ามาเที่ยวอย่างไม่ขาดสายเลยครับ จุดสำคัญคือการถ่ายรูปคู่กับปลาตัวใหญ่ และตอนนั้นเราก็ได้พบกับสิ่งที่คุ้นเคยครับผม รถเข็นที่เห็นได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองครับ แล้วมาโผล่ที่ทะเลสาบฉากันได้ยังไงกันเนี่ยสงสัยจังเลย
买鱼呗。
ที่ทะเลสาบฉากันครับพอจับปลาได้แล้วก็วางขายทันทีเลยครับ หลังจากเลือกปลาที่ชอบเสร็จก็ชั่งกันให้เห็นจะๆเลยครับ ทำการซื้อขายกันอย่างคล่องแคล่วได้ปลาไปง่ายๆครับ ว่าแต่ว่านั่นคือกระดาษอะไรครับ
อ๋อนี่เป็นตัวแรกอะนะ
ถือตั๋วที่เขียนน้ำหนักปลาที่ซื้อไว้แล้วก็ไปที่จ่ายเงินนะครับ แปะป้ายราคาไว้ให้เสร็จสรรพครับจะได้ไม่ต้องงงเรื่องราคาครับ และนี่ก็คือเคล็ดลับของทะเลสาบฉากันครับ การนำปลาสดๆที่จับได้มาทำให้ชิมก่อน รวดเร็วทันใจ น่าจะไวพอๆกับ สี่จี เลยนะครับเนี่ย ปลาที่นี่รสชาติอร่อยถูกใจรับประกันได้เลยครับ
ปลาที่นี่คุณภาพดีครับ อร่อยมากๆเลยครับ
อ๋อครับ
เออผมถึงต้องมาซื้อปลาที่นี่ทุกปีเลยนะครับ พลาดไม่ได้หรอกครับ
แม้ว่าตลาดจะวายครับก็ยังมีปลาเหลืออีกเพียบครับ ขนาดปลาที่ใหญ่สมคำล่ำลือไม่แปลกใจทำไมถึงโด่งดังแบบนี้ครับ ถือว่างานวันนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ ส่วนปลาที่เหลือก็จะเอาไปเก็บที่โกดังเก็บรักษาหลังจากนั้นก็เลิกงานกันได้ครับ
วันนี้งานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อแสดงว่าเลิกงานเลยครับ
ครับครับใช่ครับ
ชาวประมงฉากันใช้ชีวิตโดยการหาปลา และวันที่สุดแสนจะทรหดก็จบลงแล้วครับ เดินทางกลับหมู่บ้านโดยรถม้าครับประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกัน เราก็พบชาวประมงที่กำลังกลับบ้านครับ ทั้งคู่มีความสัมพันธ์พิเศษกัน
เกี่ยวข้องกันยังไงครับเนี่ยครับ
อ๋อพ่อลูกครับ นี่พ่อผมเองครับ
โอ้ครับพ่อครับ
ผลผลิตที่ได้จากวันนี้ครับ
ปลาที่จับได้วันนี้นะครับผมว่าจะเอากลับไปกินกับเมียที่บ้านนะครับ สืบทอดอาชีพประมงฉากันมาแต่ต้นตระกูล จะให้ไปทำอาชีพอื่นคงไม่ได้นะครับ
แม่ครับกลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอวันนี้เลิกงานเร็วจัง
มีแขกมาด้วยนะแม่
ทำงานด้วยกันเลิกงานพร้อมกันชีวิตของพ่อลูกที่แสนล้ำค่าจริงๆ
ปลาตัวใหญ่จังเลย
ชอบอ่ะดิ
ใช่
กลับถึงบ้านสักทีเฮ้ย
ประสบการณ์ทำประมงมาสามสิบปีผู้เป็นพ่อได้ถ่ายทอดวิชาให้กับลูกชายไว้มากมายครับ หนึ่งในนั้นก็คือความลับที่ซ่อนอยู่ในรองเท้านี่เองครับ ไอเทมสุดฮอตของฉากันถุงพลาสติกเหรอครับเนี่ย
คือสวมถุงพลาสติกที่เท้า คือมันจะช่วยกันไม่ให้รองเท้าเปียกเหงื่อได้นะครับถ้าไม่ใส่เนี่ยเท้าจะเปียกทำให้ไม่สบายมาใส่ไว้หลายชั้นเลยครับนี่แหละครับทำให้อบอุ่นเท้าของเราด้วย
นี่เป็นความรู้จากประสบการณ์ชีวิตที่สั่งสมมานานครับ และเขาได้สอนเคล็ดลับให้ลูกชายไปแล้ว ฝากความหวังไว้กับลูกชายชาวประมงด้วยนะครับ แม่รู้ความลำบากในงานประมงดีกว่าใครครับ สิ่งที่ทำได้มีเพียงอาหารที่ใส่ความรักลงไปเท่านั้น
กับข้าวมาแล้วจ้ากินมากินกัน
ลูกชายกับสามีต่อสู้กับความหนาวมาก็เสิร์ฟด้วยปลาฉากันที่ทำสุดฝีมือครับ อาหารที่ทำจากใจคนเป็นแม่และภรรยาเป็นรสชาติแห่งความรัก นี่คงเป็นความอบอุ่นของครอบครัวชาวประมงสินะครับเนี่ย
อร่อยไหมฮะ
อร่อยครับ
อืมอืมคอยยังชั่วหน่อย
ปลาสดมากเลย
อืม
ทะเลสาบฉากันสำคัญต่อพวกเขายังไงกันนะ
กินเยอะๆนะลูกนะ
ผมทำประมงตั้งแต่สิบเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ดแล้วครับ
ปีนี้ทำมาครบสามสิบปีพอดีเลยครับ ครับพอดี
ผมทำมาแปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้ว
ครับ
ที่หมู่บ้านอื่นเขามีพื้นดินก็เลยทำไร่ทำนากันนะครับแต่ที่นี่มันมีทะเลสาบฉากัน ดังนั้นในทะเลสาบฉากันก็คือทุกอย่างสำหรับชาวประมงเอ่ออย่างพวกผม ที่อยู่ที่นี่แหละครับ
แม้จะอยู่ที่อากาศหนาวจัด แต่ชีวิตชาวประมงฉากันได้รับพรแห่งความสุข การได้เผชิญกับความยากลำบาก ทำให้ประมงโบราณของชาวจีนมีมาจนทุกวันนี้ และขอให้ ฤดูหนาวปีหน้าจับปลากันได้เยอะๆนะครับ ดินแดนที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีนเวียดนาม ประชากรเวียดนามเกินครึ่งทำการเกษตรแต่ยินว่ามีหมู่บ้านประหลาดอยู่ด้วยเหรอครับ แต่ละบ้านต้องเลี้ยงเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้เอาไว้สัตว์ร้ายที่ว่าก็คืองูนั่นเองครับ การอาศัยอยู่ร่วมกับงูเห่าที่ขึ้นชื่อเรื่องพิษสง ชาวเวียดนามใจกล้าแห่งหมู่บ้านบิงเซิงไปชมกันได้เลยครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่ตามหาแล้วครับ แทบจะอยากวิ่งเข้าใส่ให้สมกับที่ตามหามานานเลยแต่ว่ามีรั้วล้อมสมิดชิดเลยนะครับฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่บ้างไหมครับ เราเข้าไปด้านในหมู่บ้านผ่านรั้วที่ปิดไม่สนิทแต่ก็ยังมีประตูที่ล็อกไว้อยู่ครับ ขณะที่เรากำลังหมดหวังที่จะหาเจออยู่นั้น โอ้ my god เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างครับ เหมือนจะถ่ายได้แวบๆครับนั่นนางเอกที่เราตามหาใช่หรือเปล่า เอสไลน์ที่แม้แต่จอนจีฮยอนยังต้องอิจฉาครับในที่สุดเราก็เจอตัวเข้าให้แล้ว
เออค่ะ ทุกครอบครัวในหมู่บ้านเราเลี้ยงงูเห่าค่ะ หมู่บ้านอื่นเนี่ยอาจจะเลี้ยงงูชนิดอื่นปนบ้างนะคะ แต่ว่าเราเลี้ยงแค่งูเห่าอย่างเดียวเท่านั้นเองแหละค่ะ
อย่างที่รู้กันครับถ้าพูดถึงงูที่พิษร้ายที่สุดในบรรดางูทั้งหมดก็ต้องมีงูเห่ารวมอยู่ด้วยครับ คนในหมู่บ้านบิงเซิงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับงูเห่าที่มีพิษร้ายกาจครับ
เพราะว่างูเห่าโตเร็ว ก็เลยขายได้ดี แถมงูเห่ายังขายได้ราคาแพงกว่างูชนิดอื่นอีก
อ๋อ ค่ะ
เราถึงเลี้ยงงูเห่ากันนะคะ
ค่ะ
ฟาร์มงูที่ทำกำไรได้มากกว่าไร่สวนทั่วไปครับ เราเดินทางมายังฟาร์มที่กิจการดีที่สุดในบรรดาฟาร์มงูเห่าทั้งหมดล่ะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับต่อให้งูจะสร้างรายได้ให้แค่ไหนก็ไม่เห็นต้องซ่อนซะลึกลับขนาดนี้เลยครับมันช่างหายากหาเย็นจริงๆเหมือนกำลังเล่นซ่อนหา พอเรามองที่พื้นดีๆครับ นั่นคืออะไรจะเอ๋ซ่อนอยู่นี่เองครับเจ้าของก็ปรากฏตัวพร้อมกับพางูเห่าตัวที่ใหญ่ที่สุดออกมาให้ดูครับโอ้โหตัวใหญ่จริงๆ
ที่หมู่บ้านนี้ผมเป็นคนหัวงูไม่ใช่คนเลี้ยงงูไว้เยอะที่สุดนะครับ
น่าจะอย่างแรกแหละ
ขายไข่งูด้วยครับ ส่งออกไปที่จีนเยอะมากๆเลยล่ะครับ
ในบรรดางูทั้งหมดของที่นี่ครับมีงูอีกระดับที่ต้องแยกเอาไว้ ห้องส่วนนี้ครับแค่ basic นะครับแค่ basic อุณหภูมิความชื้นพอดิบพอดีทุกอย่างโอเคครับ งูเห่าห้องสวีทที่ตรงตามสเปคของลูกค้าอยากเห็นหน้าตาจริงๆเลย <laughs> งูเห่าตัวนี้ผิวพรรณช่างเปล่งปลั่งกว่าตัวอื่นครับ เป็น วี ไอ พี นี่มีความสุขจริงๆการดูแลก็แตกต่างตามราคาค่าตัวนะครับ มีโรงแรมเฉพาะให้กับงูเห่าราคาแพงซะด้วย งูที่ได้รับการประคบประหงมอย่างดีพอข่าวลือแพร่ออกไปที่นี่ก็เลยมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยครับ มาทำไมครับเนี่ย
อ๋อมาซื้องูครับ
จัดให้ตามแบบและขนาดตามต้องการล่ะครับ เป๊ะเวอร์
อยากได้งูแบบไหนล่ะคะ
ขอตัวใหญ่แล้วก็ขาวหน่อยนะครับ
อ๋อ
เฉพาะจำนวนที่เลี้ยงในหมู่บ้านเห็นแล้วก็ต้องร้องโอ้ การหาตรงตามสเปคของลูกค้าครับเป็นของกล้วยๆ พอเลือกงูเสร็จก่อนอื่นก็ต้องเอาไปชั่งน้ำหนักครับ ราคาขึ้นอยู่กับน้ำหนักนี่แหละครับ ราคาจะออกมาเท่าไหร่กันนะสงสัยจุงเบย
กิโลละสิบล้านดงค่ะ ตัวนี้หนักห้าโลครึ่งก็สิบห้าล้านดงค่ะ
ยังมีวิธีการอัพราคางูให้สูงขึ้นอีกด้วยนะครับนั่นก็คือ
เอางูไปทำเล้างูค่ะ
สงสัยเมาเหล้าแล้วหมู่บ้านบิงเซิงที่มีงูเห่าอยู่เยอะกว่าพื้นที่อื่นครับ อุปสรรคในอดีตกลายเป็นรายได้หลักสำคัญ เหมือนฟ้าหลังฝนอันสดใส กว่าจะผ่านมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเผชิญหน้ากับพิษงูนั่นเองครับ
ใส่ถุงมือยางก่อนแต่ไม่ช่วยอะไรค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ไม่ต้องไปหรอกค่ะเพราะว่าเรามีวิธีการจับงู
ค่ะ
รับรองว่าไม่ต้องห่วงที่หมู่บ้านของเรามีวิธีจับงูเห่าโดยเฉพาะ
อ๋อค่ะ
เธอเผยเคล็ดลับที่ได้จากประสบการณ์กับเราครับ ก่อนอื่นต้องจับที่ลำตัวของงูไม่ใช่หาง และพองูเริ่มยกหัวขึ้นก็ให้หมุนเบาๆครับนี่แหละจุดสำคัญนะครับ แต่ก่อนที่จะได้เคล็ดลับนี้มาก็ต้องเจ็บตัวอยู่หลายครั้งล่ะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่แผลเป็นให้ดูต่างหน้าเท่านั้นเองครับ กว่าห้าร้อยครอบครัวในหมู่บ้านบิงเซิงเลี้ยงงูครับ และยังมีอีกหลายคนได้รับบาดแผลจากงู ประสบการณ์ทำฟาร์มงูมาสามสิบปีเรื่องแค่นี้ทำอะไรพวกเขาไม่ได้หรอกครับ คนในหมู่บ้านได้หาวิธีการรักษาพิษงูขึ้นมาเองซึ่งแต่ละบ้านต้องปลูกต้นไม้ต้นนี้ไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งต้นนี่คือยาแก้พิษของงูครับ
ถ้างูกัดก็ใช้ผลของต้นไม้ต้นนี้รักษา
ค่ะ
ความรู้ที่ไม่มีในหนังสือหรือว่าคอมพิวเตอร์อาศัยประสบการณ์ล้วนๆครับ เพราะมีสิ่งสิ่งนี้จึงไม่ต้องกลัวพิษของงูเห่าอีกต่อไป
กินสดๆเหรอคะ แล้วต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าอะไรเหรอคะเนี่ย
ชื่อของมันเออ
ชื่ออะไรคะ
ฉันไม่รู้ว่าชื่อมันเหมือนกันค่ะ
หรือว่าแค่รักษาได้เหรอคะ
งูกัดก็ใช้รักษาได้
อืมค่ะ
โชคิงเจ็ดพันล้านวิธีรักษาเมื่อถูกงูเห่ากัด มีต้นไม้แก้พิษงูที่คนในหมู่บ้านเท่านั้นที่รู้จักครับ จริงๆก็ไม่ได้ใช้แค่ผลอย่างเดียวนะครับเอาใบมาตำให้ละเอียดคัดน้ำออกแยกไว้ต่างหากก็ใช้ทำยาแก้พิษได้ครับ นำใบที่ตำแล้วมาวางบนแผลหรือว่าดื่มน้ำคั้นก็รักษาหายเหมือนกันนะครับ นี่เป็นยาสมุนไพรที่ได้จากธรรมชาติครับ เธอได้เตรียมเซอร์ไพรส์สำหรับทีมงานด้วยครับ ไม่รู้ว่าของขวัญตรงหน้าคืออะไรครับเราทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้น แต่ว่าพอเปิดฝาเท่านั้นแหละครับงูอีกแล้วเหรอเนี่ย ช่วงเวลาลุ้นระทึกว่าของพิเศษนั้นคืออะไรครับอยู่ๆชาวบ้านก็เดินมาเป่าคลุย หรือจะเป็นโชว์งูที่เคยเห็นในหนังนะครับเนี่ย แต่ว่างูเห่าต้องเต้นกลับนอนนิ่งไม่ยอมขยับเลยครับ ความพยายามเรียกงูที่ดูลำบากลำบนปนน่าสงสาร และในตอนนั้นเองครับ คุณพระ เป็นไปได้อย่างไรครับไม่อยากเชื่อตาตัวเองเลยงูเห่าเต้นจริงๆเหรอครับเนี่ยงูเห่าเต้นครับ เหมือนเลื้อยออกมาตามเสียงขลุ่ยประหลาด ทนออกสเต็ปไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เลื้อยมาที่เวทีแล้วครับ สายแล้วก็โยกโยกแล้วก็หมุนแล้วก็สะบัดนะครับ เหมือนผ่านมาหลายเวทีครับโชกโชนเหลือเกิน dance dance สุดยอดนักเต้นของเวียดนามตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว
ระวังเลื้อยไปหานะ
น่ากลัวค่ะน่ากลัวมากเลยฉันกลัว
เหตุผลที่เรากลัวงูเห่านั้นเพราะว่าพิษที่ร้ายกาจของมันครับ และสิ่งที่กำลังทำอยู่ขณะนี้ก็คือการรีดพิษงูเห่าครับ
กำลังรีดพิษงูค่ะ
ค่ะ
งูเห่าที่ปล่อยพิษใส่ฝ่ายตรงข้ามจนถึงแก่ความตาย ถ้าออกแรงรีดเบาๆปริมาณพิษที่ได้ต่องูหนึ่งตัวก็คือสองซีซีครับ ถึงจะน้อย แต่อานุภาพของมัน รุนแรงมากกว่าที่คิดนะครับคุณผู้ชม นี่อะไรฮะเนี่ย
และนี่ก็คือผัดหนังงูนะครับ
แปลงร่างเสร็จเรียบร้อยครับ น่าจะนำมาประกอบอาหารได้ทุกส่วนเลยนะครับเนี่ย เมนูแรกนำหนังงูมาผัดกับเครื่องเทศออกมาเป็นผัดหนังงูครับ นี่แค่เมนูเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
ส่วนจานนี้ก็เป็น เอ่องูนึ่งครับ กับสมุนไพร
ใส่สมุนไพรแล้วก็เนื้องูลงไปให้ได้เคี้ยวเล่นอาหารที่ทำเลี้ยงทั้งครอบครัวนะครับแม่น่าอร่อยจริงๆมีกลิ่นหอมสมุนไพรแถมอร่อยด้วยครับ และนี่ก็เป็นเมนูแกงที่ช่วยบำรุงสุขภาพครับ สมุนไพรจีนที่ว่าดีต่อร่างกายใส่ซะเต็มหม้อเลยครับ อยากลองชิมแล้วครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อาหารที่สั่งมาเสิร์ฟแล้วนะครับ
อ่าวางเลยครับวางเลย
เมนูงูสุดพิเศษอาหารเย็นที่หาได้เฉพาะที่หมู่บ้านงูเห่าแห่งนี้นะครับ ถ้าหากได้ชิมสักครั้งหนึ่งรับรองว่าจะติดใจจนแทบจะไม่อยากวางช้อนเลยครับ
โอ้โห
รสชาติที่คนกินเท่านั้นที่จะรู้ได้ครับ แต่ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าอร่อยไหม
จานนี้คืออาหารบำรุงบำรุงร่างกายดีมากเลยครับผมชอบที่สุดเลยครับ
ว่าแต่ว่าทำไมถึงมีแค่ผู้ผู้ชายมากินเมนูเนื้องูนี่ล่ะครับ
สุดยอดเลยครับ อร่อยครับ
ทำไมถึงไม่เห็นมีผู้หญิงมากินเมนูนี้เลยสักคนเดียวล่ะครับเนี่ย
คือเนื้องูกินแล้วมันดีต่อร่างกายนะครับโดยเฉพาะกับผู้ชายนะครับ ครับ สาวเกาหลีที่สนใจติดต่อมาได้นะครับหนุ่มเวียดนามรออยู่นะครับ
มาครับมาลองกินกันเลยมาลองกินกันเลย
ทีมงานทนคำชวนของชาวบ้านไม่ไหวครับจะต้องขอร่วมโต๊ะชิมเมนูงูบ้างครับ
มาเลยครับ
เมนูแรกเป็นเครื่องดื่มที่มีสีสันน่ากินครับ ไม่รอช้ายกดื่มทันที ว่าแต่ว่ามันคืออะไรกันล่ะครับเนี่ย มันก็คือผลไม้ของชาวเวียดนามมะพร้าวนี่เองครับ พอคั้นน้ำแล้วก็ดูหวานชื่นใจแต่ว่า เลือดสดๆของงูครับหยดติ๋งติ๋งติ๋ง เครื่องดื่มสีแดงได้มาแบบนี้นี่เองครับโชคิง เจ็ดพัน ล้าน appetizer ของร้านนี้ความจริงคือเนื้อเลือดงูนั่นเองครับ ทีมงานยกขึ้นดื่มรวดเดียวหมดโดยไม่รู้ตัวครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ดื่มน้ำเลือดงูรสชาติเป็นยังไงบ้างล่ะครับช่วยบอกหน่อยครับ
เออมันมันมันเลี่ยนๆนะครับ
แต่เขาก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ รสชาติแปลกใหม่ กลิ่นหอมแปลกๆของเนื้องูรสชาติเป็นไงครับถูกปากหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม ก็ก็อร่อยดีครับ ก็หนึบหนับดีนะครับ
ความโชคดีที่เข้ามาในหมู่บ้านชนบทชาวเวียดนามนั่นคืองูเห่า เราขอให้ชาวบ้านทุกคนมีความสุขใช้ชีวิตร่วมกับงูแบบนี้ตลอดไป